วันนี้ผมว่าจะ เข้ามาเอาไข่ของเนี่ยของเจ้าลอนนี่นะฮะลูกของเจ้าลอนนี่เนี่ย ผมสังเกตว่าไข่มันเยอะเกินไปอ่ะมันเต็มโอ่งเลยนะ เต็มจนล้นเลยนะฮะตอนนี้มันล้นออกมานอกโอ่งแล้วอ่ะมันออกมาไข่ข้างนอกแล้ว ผมก็สงสัยอยู่ทำไมทำไมแม่ไก่เขาถึงไม่ยอมฟักนะฮะนี่ฮะ คือล้นโอ่งแล้วนะ จนตอนนี้เขาออกมาไข่ข้างนอกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมว่าจะเอาเข้าตู้ฟักพอดีก็เพิ่งเอาตู้ฟักไปซ่อมกลับมาเนาะก็ตั้งใจจะเอามาไว้ฟักไข่เวลาจำเป็นนะฮะได้ใช้งานเลยเอากลับมาปุ๊บได้ใช้งานเลยนะฮะ ผมกลัวจะเป็นไข่สองชุดหรือเปล่าอ่ะแต่เขายังไม่มีทีท่าว่าจะกกเลยนะครับสำหรับแม่ตัวนี้ ก็คือตัวผู้อ่ะผมเป็นลูกของเจ้าลอนนี่นะฮะของโกเซมส่วนตัวเมียเนี่ยเป็นสายของทางมหานครนะครับ นี้ตอนนี้ผมไปนับคร่าวๆยี่สิบใบนะ ก็เลยว่าจะแยกออกแล้วแหละเพราะว่าล้นโอ่งจนออกมาต้องไข่ข้างนอกแล้ว เอาตู้ฟักไปซ่อมกลับมาพอดีเลยนะครับได้ใช้งานเลยนะตู้ฟักเสียนะครับ ก็รันระบบรอไว้แล้วอุณหภูมิ ส่วนแม่ตัวอื่นก็เริ่มเริ่มกกกันแล้วนะครับตัวนี้ก็กกวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ตัวนี้ก็กกยี่สิบสี่เนาะ ตัวนี้เพิ่งเข้าวันนี้เลยนะครับ เหมือนจะมาผสมได้ไม่กี่ฟองเองนะเหมือนจะห้าสี่ห้าหกฟองโดยประมาณนะครับตัวเนี้ย ตัวนี้ก็ จริงๆเขาสามแล้วนะเขากินไข่ไปหนึ่งนะครับ ผมทำตามคอมเมนต์ที่แนะนำนะครับเรื่องแม่พันธุ์ที่กินไข่นะครับให้กินเปลือกไข่ของของที่ที่เรามีเก็บเอาไว้นะเวลาผมทำกับข้าวผมเก็บเอาไว้ผมเก็บเตรียมไว้แต่แรกแล้ว ผมเก็บเตรียมไว้ว่าจะทดลองเปลือกไข่ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยถ้าว่าไม่หายจริงๆค่อยเปลี่ยนเป็นแคลเซียมหมานะครับ พอดีว่ามีคอมเมนต์แนะนำมาเหมือนที่ผมคิดไว้เลยบอกว่าให้ใช้เปลือกไข่แล้วหายนะ ผมก็เลยเอาเปลือกไข่ที่เก็บสะสมไว้อะถุงนึงใหญ่ๆอะเอามาใช้พอดีเลยนะครับ ทดลองดู ตัวนี้หายนะ ตัวนี้จากเคยกินก็ไม่กินนะครับ ผมให้เปลือกไข่ไป เริ่มไข่เพิ่มขึ้นมาเป็นแปดฟองแล้ว จากตอนนั้นจริงๆอ่ะเขามีเป็นสิบแล้วแหละ เขากินผมก็เลยต้องเก็บออกนะ เวลาผมเก็บออกผมทำอย่างนี้นะครับ ผมเอาไว้บนหัวกรงเลย ต้องคอยสังเกตนะ จริงๆก็ได้ไม่ครบนะครับ จริงๆก็ได้ไม่ครบหรอก ถ้าเราไม่เห็นเขากินไปก่อนนะ แต่ตัวเนี้ยไข่ใบล่าสุดอ่ะผมเห็นเองนะ เขาฟักแล้วเขาก็ไม่กินนะ แต่ผมไม่มั่นใจอ่ะ เอ้ย เขา เขาไข่แต่เขาไม่กิน ผมไม่มั่นใจผมเลยเก็บออกก่อนนะ ไม่มั่นใจว่าเขาหายกินไข่ยังนะครับ เนี่ยมีอยู่สองแม่ตอนนี้ที่ว่ายังกินไข่แล้วผมยังไม่มั่นใจว่าเขาหายแล้วหรือยังนะ ผมเลยไว้ด้านบนก่อนนะครับ เนี่ย เมื่อก่อนไม่กินนะตัวเนี้ย ตัวนี้ก็เป็นแม่เยียดำของสอมีสุวรรณนะฮะ เมื่อก่อนไม่กินนะ เพิ่งมาเริ่มกินเนี่ย ก็น่าจะขาดแคลเซียมมาแหละเนาะ อ้าว ตัวนี้เข้าแล้วนี่ อ๋อ เพิ่งเข้าแล้ว เดี๋ยวผมรอดูพรุ่งนี้ ถ้าพรุ่งนี้ไม่ออกก็เดี๋ยวเขียนวันที่กบไปอีกตัวหนึ่งนะครับ เริ่มเข้าฟักกันละเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ผมเอาออกมาหมดเลยนะ พอมาคิดไปคิดมาตอนแรกผมผมเหลือไว้เขานะ เหลือไว้แปดฟอง มาคิดแล้วผมเก็บออกมาหมดเลยนะฮะ ยี่สิบฟองเลยนะครับ พอดีมาคิดถึงว่าแม่ตัวเนี้ยผมได้มาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับ ได้มาประมาณช่วงกลางปีที่แล้วหรือช่วงฝนนี่แหละ ผมไม่เคยได้ลูกเขาเลยนะครับ พอผมมามานึกถึงแม่ตัวนี้นะฮะ ก็คือชุดแรกก็คือเขาไม่เลี้ยงลูกอะ่ะ คือฟักลูกตัวเดียวนะ ไข่ประมาณ แปดเก้า ใบนะฮะ ได้ลูกหนึ่งตัว แล้วก็เหมือนเลี้ยงลูกไม่เป็นนะฮะ เขาไม่ดูแลแล้วลูกก็ตายนะ แต่ตอนตายคือเขาเอาดินกบลูกหมดเลย ผมไม่ไม่รู้สาเหตุว่าเกิดจากอะไรนะครับ ตอนนั้นฟักในเล้าอยู่ด้านหลังเนาะ เขาเอาดินฝังลูกไปหมดเลย แล้วก็ชุดที่สองไข่ชุดที่สองที่ผมผสมไว้นะครับ ตอนนั้นผมเข้าไว้รู้สึกว่าจะเข้าไว้กับบิ๊กกัปนะ ถ้าจำไม่ผิด นั่นก็คือไม่กกไข่นะฮะ ผมมานั่งนึกเออเฮ้ยแล้วครั้งนี้ก็ไม่เห็นกกไข่เลย ยี่สิบใบละ ผมก็กลัวจะเป็นแบบว่าประมาณว่าสิบใบแรกอะโดยเฉลี่ยนะครับ เป็นไข่ชุดที่แล้วหรือเปล่า ไข่ไว้นานแล้ว แล้วเป็นรอบไข่ใหม่มาไข่สิบใบที่สองหรือเปล่า กลัวจะเป็นอย่างนั้นนะ ผมก็เลยไม่รู้ว่าจะมีเชื้อไหม เดี๋ยวเข้าตู้ฟักสัก สองสามวันหรือหนึ่งอาทิตย์นะ ลองลองเช็ค ส่องไฟเช็คเชื้อเดี๋ยวก็รู้แล้วนะครับ เอาเป็นว่าสรุปว่าเอาเข้าไปหมดเลยดีกว่าเนาะ เอ่อเรียบร้อยแล้วนะครับยี่สิบใบเข้าตู้แล้วคือตู้ตู้ผมใบเนี่ยที่ว่าเอาไปซ่อมเนาะก็คือระบบกลับไข่เขาเสียนะครับ เอาไปให้ร้านดูร้านเขาบอกดีเลย์เสียนะเขาก็เปลี่ยนดีเลย์ให้นะครับเอากลับมาไม่รู้จะกลับไข่ไหมเนี่ยผมยังไม่ได้เช็คเลยเพิ่งเอากลับมาก็รันระบบรอนะครับ เดี๋ยวลองดูอีกทีถ้าไม่กลับนี่ก็แย่เลยนะเพราะว่าได้ใช้งานจริงไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวรอดูผลงานอีกทีนะครับยี่สิบวันต่อมา วันนี้อากาศดีนะครับแดดไม่ร้อนนะเป็นอย่างนี้มาสองวันนะครับเมื่อวานกับวันนี้นะ อากาศไม่ร้อนอ่ะแดดไม่ค่อยมี ก็ผมเดินมาตรวจงานเหมือนเดิมเนาะน้องเขาเลิกงานแล้วกลับบ้านกันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็เดินเข้ามาตรวจงานน้องเขาให้อาหารดูความเรียบร้อยด้านหลังอีกสักนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวก็จะกลับละ เอ่อ ลูกไก่ที่คอมเมนต์มาว่าแบ่งไหมแบ่งนะครับทักมาได้นะฮะเดี๋ยวผมขึ้นไลน์ให้อีกครั้งนะครับ ทักมาได้นะก็เริ่มต้นแบ่งเป็นคู่อะสำหรับลูกไก่เนาะ ก็สตาร์ทที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็ตามไซส์ตามขนาดหรือตามสายแล้วแล้วแต่คู่แล้วกันเนาะ อืมยังมีไก่อยู่ข้างนอกน้องเขาเก็บไม่ครบนะฮะเนี่ย ผมเดินมาเห็น ตัวเงินตัวทองไซส์เล็กนะฮะ แสดงว่ามันต้องมีไซส์ใหญ่อะ เห็นลูกมันตัวประมาณสัก สามนิ้วสี่นิ้วโดยประมาณเนาะ ผมว่าพ่อแม่ก็ต้องมีแหละทั้งนั้นนะ เดี๋ยวจะพยายามเคลียร์นะครับตรงนี้ โอ้ยกล้วยหัก น้องเขาไม่เห็นได้บอกเลย โอ้ มีรังนกอยู่ในเครือกล้วยด้วย เป็นตัวหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย กล้วยก็โอเคขึ้นเลยนะฮะ จากดินไม่ดีปลูกไม่ขึ้นนะ แต่เป็นเฉพาะด้านหลังนะฮะ ด้านหลังอ่าเหมือนดินจะดีขึ้นกว่าด้านหน้าพอสมควร น่าจะหลุดอยู่ตัวเดียวนะครับสงสัยน้องเขาเก็บได้ไม่หมดเนาะ โอเค น้ำครบ เป็ดเก็บเข้าครบไหมเนี่ย อ่าเป็ดก็ครบนะครับ น่าจะเรียบร้อยดี